คือแม่เฒ่านี่มีลูกจักคนทั้งเบิด
เช้า
ฮะ
เช้าคน
สาวคน
อืมตายสิบยังสิบ
ปาดโต
จนบ่กุ้มลูก <laughs> อ่ะเช้าอะไรได้ถามอะไรก็ถามโลด
บ่พรพังบ่ผิดนะพี่น้องสาวคน
อืม
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันที่สิบสองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ มื้อนี้บ่พรก็อยู่ที่ เถียงนาแห่งหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่า สิมาประกาศตามหาลูกชายของเพิ่น เพราะว่าลูกชายของเพิ่นนี่ไปไทยสามสิบห้า สามสิบหกปี สบายดีไหมเท้า
สบายดีลูก
กินยังน้อนี่
ติดประแดก
<laughs> อ๋ออ่าไม่ยังอันนี้เถียงนาบอกคือกระจอกกระแจก
เทียงอะไรออกมาอยู่นาทีละก็จอกกระแจกอยู่ทีละมอกไฟมอกมันลูก
โอ้แต่อันนี้กับลูกหลานกันเบิดบ่
ลูกแม่เบิด
โอ้นี่ได้อพี่น้องบอกพ่อชินับหนึ่ง สอง สามสี่
นอนไฟนอนมันบนละคนละคน
กระท่อมไปกระท่อมมันเนาะ
อยู่กระท่อมกระท่อมมันอันนี้ก็นอนอยู่นี่แม่ก็นอนอยู่นี่
เจ้านอนอันนี้เลย
นอนอยู่นี่แหละแม่ก็
ไม่ได้เข้าไปเข้าบ้านกันบ่
เข้าก็เพิ่งจังเข้าคืนนึง ไปบูชาดอกไม้หรือยา
แต่ว่าเวลากินข้าวกินน้ำได้จ้ะ
กินข้าวกินน้ำก็กินน้ำกัน
กินน้ำกัน ขออนุญาตทานไม่เท่าชื่อยังน้อ
เมียน้อย
แม่น้อย
ดู
อายุประมาณจักปีตอนนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีเจ้าลองเล่าเรื่องเล่าให้เบิ่งแหน่ว่าอันลูกชายไปจังใดมาไปจังใดมาจังใด
ลูกชายไปแต่กี้ก็ไปกับหมู่และหมู่เอาไปขายหมู่เอาหมวกไปสมัยนี้เอาไปแต่กี้ ไปแล้วก็จะเอาไป ไปแล้วก็ ไปในเบิ้ล บ้านอัน อันนะเขมราช เนี่ยเปิดเบิ้ล เขาจังไม่เอาไป แต่เขมราชไปแล้วก็ไปโรงงานเล็ก โรงงานตัดเหล็ก แล้วก็เบาแอร์เพิ่นลูกชะทูนบ้านหัวยางได้ไปพ่อ ไปพ่อแล้วก็ได้ปีหนึ่งสองปีแล้วไปพ่อแล้วก็ให้ใส่เขาแล้ว เอากูไปได้อายเอ้ยว่ากูโหลดมาอยู่สองปีแล้วยังไม่ได้เงินเดือนจะกีบขอเงินไปซื้อเสื้อผ้ากะ คอยซื้อเจ้าโตเจ้าขาดพอแห้งแล้ววะคอยก็บ่ให้เจ้าแล้วให้ พอได้แต่เสื้อผ้า เงินหรือบ่มีคอยซื้อขาดราคาเลย ซื้อโตเจ้าแล้ว แล้วผู้นั้นเล่าให้ผู้นั้นพังแล้วผู้นั้นว่า มึงหันวันใดผัก วันอัน ชุกวันเสาร์วันชุกวันเสาร์ผักงานแต่มึงจะหนีไปใช้เด้อกูสิมาหลับเอาว่าวันนั้นวันนี้ ไปลักเอากลาง กลางเว้นไปลักเอาบ่เคยได้ออกไปใส่จากเถื่อ ก็ไปอยู่โรงงานอัน ร้านอาหารอยู่อันอยู่ปากขนม
อ๋อ
ก็เลยไปเชียร์โตอยู่หัน
เสียนั่นเลย
เขาว่าบ่เห็นอยู่หันเลยก็แม่โทรไปกับเขาแก่เพิ่นมาว่าบ่มีชื่อรุ่นดอกเดี๋ยวนี้บ่มีชื่อรุ่นโทรหันฮับ ก็เจ้าเอาเบอร์โทรให้บักแอเอาเบอร์โทรหันจัดแอเนี่ยเอาเบอร์โทรให้ ก็มาโทรไปคุมือโทรเช้าโทรแรงมาก็ด่าเฒ่าแก่ คนชื่อรุ่นบ่มีเนี่ยนี่บ่มี โทรมาเช้าโทรมาแรงของบ่ได้เบอร์โทรที่ได้
อ๋อก็
ผู้เอื้อยหันโทรเอื้อยก็อยู่กรุงเทพโทรไปบ่มี
คล้ายๆยันเฒ่าแก่ตัวเนาะ
อืม
หรือจังใดตัวออกไปให้บ่อยากให้คุยกัน
บ่อยากให้คบน่ะ แล้วก็บัดมาหั่น แต่แอมาบ่าวแอเพิ่นมาหั่นภาคเชื่อ ให้แม่หั่นตัวนึงเชื่อกระเพื่อง แล้วเงินหั่นเท่าอันนี้ภาคเท่าแก่ว่าเท่าแก่ไปเที่ยวเพิ่นบ่ได้เพิ่นมาก่อน แล้วเชื่อตัวนึงมาให้แม่แต่ว่าไป
อ๋อชื่อลูกจะจังไดก็คนที่เชียร์นะ
บัด รุ่น
ฮะ
ชื่อรุ่น
ชื่อรุ่น
อืม
เป็นผู้ชายเนาะ
ผู้ชายแล้วอายุสิบแปดสิบเก้าปีผู้
ตอนไปแรกๆเหรอบ่
ตอนไปแรกๆก็อายุวางอันสิบห้าสิบหกนี่แหละ
อ๋อ
บ่ได้มาบ้านจักเถื่อ
ลูกกกจะบ่
บ่เห็นลูกเห็นลูกผู้ที่สองผู้ที่สาม
อ๋อ
แม่หานอนวัด
เพิ่นมีรูปมีห้อยเพิ่นบ่แม่เฒ่า
หูปเพิ่นจักอยู่ในใจเดี๋ยวนี้บ่ได้สั่งเห็นเห็นบ่ในเฮือนเฮา
โอ้รูปน่ะมีเนาะ แต่รูปอยู่บ้านเจ้าให้อยู่นา
หูปบ่อัน ว่าหูปบ่อัน ร้านหั่นก็มีได้
โอ้
หูปร้านเพิ่นก็เก็บไว้อยู่เด้
และอันเจ้าก็มีลูกเจ้าอยู่ประเทศไทยบ่จ๊ะ
มีแลนางพงสวัสดิ์เพิ่นไปทำงานคือกันตะกี้เห็นเด้
แต่แต่เห็นบ่ลูกคนนี้
เดี๋ยวนี้เห็นเห็นลูกฮะหาอันพวกอันกับตายกับผู้ยังบ่ได้เห็นกันโทรบัดนี้เมื่อวันอัน ประหัตอันให้คบกันคบอันได้ปามกันบ่เห็นหน้ากันนี่ ว่ามึงวันใดหยุด วันศุกร์วันเสาร์ก็หยุดว่าอืมมึงไปถ่าอยู่ชวน ชวนลุมเด้อ กูสิไปคบกันกับมึงว่าผู้เอ่ยเว้า
เออเออ
ไปแล้วมันกลางคืนมาแล้ว ว่าไปตายแล้วว่ะ
เอ้า
เว้าหาเขาเว้าโทรมาว่าตายแล้วว่ะ
โทรมาว่าตาย
อืม
ทั้งเจ้าได้เห็นศพได้เห็นหยังอยู่บ่ซะ
บ่เลย
บ่เห็น
อืม เขาว่าตายเลย เฒ่าแก่อันผู้เอื้อยพาไปในโรงงานกับเจ้า เฒ่าแก่เขาก็หนีไปเที่ยวเดียว
โอ้
ไม่ได้คบเฒ่าแก่คบแต่คนงานคือกัน
ถามคนงานเขาว่าเขาตายแล้ว
ทำคนงานเขาออกมาจากเขาตายไปจาก
เอ้า แล้วผู้ใดจะว่าว่าตายนะ
อ๋อหมู่ก็จะโทรมาในกลางคืนฮัลโหล ว่าเพิ่นหัวใจล้มเหลวอ่ะเอาไปโรงพยาบาลอันตำรวจพอ
โทรมาบอกว่า หัวใจ
เขาว่าฮะ
โอ้ บอกหัวใจล้มเหลวแล้วตาย
อืม
ตาย
ถ้าว่ายุบหมู่อยู่กลางคืนเยาะกันฮะก็เบิ่งหนังเบิ่งอันมวยแล้วแล้วก็ไปยุบตีเจ้าเจ้าย่านะเฮ้ยยามนอนเลยอย่าหยอกกันเขาสอนให้ผังยุบแบบนี้ ย่านะอยากนอนหมู่ว่ะยุบที่ชามเลียวหมู่เป็นอื่นเลย มันได้เบอร์โทรเขียนเบอร์โทรให้หมู่โทรมาหาเอื้อย
อ๋อก็คือแบบนี้หมู่นอนนำกันฮะคิดว่าคิดว่าลูกลูกชายเจ้ายอก
อืมยามนอนอย่าหยอกกันนะว่าอยากนอนว่ะ
ที่จริงยันยันเพิ่นชักบ่หรือจังใด
เอามันเมื่อเมื่อมันหักปากบ่ได้นะสังเกตมันตกเออมันก็ยุ่มหมู่ คว้าจมูกให้เขาเอา
อ๋อ แต่บ่เห็นศพเนาะ
นะครับก็เห็นศพเห็นภาพ
และและผู้ใดเอาไปศพนะ
สักเลยเขาไปก็บ่ได้ทำหน้าทำหลังคนตะกี้บ่มีบัตรแล้วพยานเนาะ เอาบ่มีบัตรแล้วย่านบ่คือคู่มือนี่คนก็บ่ฉลาดตะกี้นา
อ๋อ ตะกี้บ่ฉลาด
บ่ฉลาดมีแต่ว่าย่านไปโทษ
ความหมายทั้งแม่นี่ เชื่อว่าจะว่าลูกเสียลูกตายจังได
ถ้าเชื่อจักบ่เชื่อล่ะเฮาบ่เห็นเขาเห็นคาบเขา เฒ่าแก่ก็บ่ได้เห็นไปไปหาเฒ่าแก่ก็เฒ่าแก่ไปเที่ยวแล้วว่ะคนงานว่าว่าเฒ่าแก่ไปเที่ยว
ลูกแก่ไปเที่ยว
อืมเฒ่าแก่ไปแล้ว ตายในกลางคืนธรรมเช่ามาก็ไป
โอ้
เจ๊ก็จะพาไปหาแล้วก็เท่าแก่ไปเที่ยว บ่เท่าแก่ก็ไม่ได้สนใจกับศพกับเข็บ
อ้าว
ไม่ได้สนใจเลยจักศพไปอยู่ไส จักที่ไปปะอยู่ไส ว่าไปโรงพยาบาลตำรวจ คนตะกี้มันบ่ไปได้เนาะบ่กล้าไปนะ
บางทีอาจ พวกหน่วยกู้ภัยเขาเด้
อืม
หน่วยกู้ภัยเขาเอาไปโรง โรงพยาบาลตำรวจ
เขาก็พาตัดไป
เจ้าได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาแล้วบ่
บ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้เบิ่งบ่
บ่ได้เบิ่งบ่ดูบ่เดา
ยันว่าไปเบิ่งแล้วแบบว่าไปเบิ่งว่ายังมีชีวิตบ่จังซั่นจั่งซี้หั้นนะ
อืมบ่ได้เบิ่งสักเทื่อบ่ได้เบิ่งในใจ
อ๋อ
ไผคนบ้านเฮาก็บ่มีผู้พบเท่าแต่พบบ่าวแอลูกนางทูลบ่แหละพบ
คบแต่อันเบาแอ
อืม
คบแค่ตอนเพิ่นไปปีหนึ่งสองปีนั่นเนาะ
อืมไปเลยคนผู้นั้นเอาไปย้ายไปเข้าอัน ร้านอาหารอยู่ปากขนงทางขึ้นโรงแรมนี่นาคปากขนงเขาจะบอก
เออๆ
ร้านอาหารค่ะ แล้วก็ผู้นี้ก็ไปอยู่น้ำบ่ทันพอเดือนกับมา บ่าวแอผมมาแล้วว่าบ่ได้ไปเลย ได้เบอร์โทรมา โทรก็ให้เอื้อยเน้องว่า บ่ได้ไปใช้จักเถื่อว่าบ่มีเงินบ่มีคำแล้วว่าหาก็มาย้ายมาอยู่นี่ ตะกี้โรงงานตัดเหล็ก ขอเงินเดือนใดสิ้นเดือนใดขอมึงหันบ่มีตังค์ให้มึงดอกกูซื้อมันเบิดราคาพอแหงแล้วว่ะ
โอ้บ่เฒ่าแก่เว้า
อืม
คล้ายๆซื้อขายกันเลยนะพี่น้องคล้ายๆซื้อเอาลูกชายไปไปเฮ็ดงานหัน
อืมเพชรงาน
ซื้อต่อจากคนอื่น
อืม
มีน่ะประมาณ สองสาม หมื่นตะกี้เนาะ
จากแล้วตะกี้ก็มีอะไรสองสามหมื่น
และบัดนี้ พอซื้อมาแล้วเจ้าต้องทำงานให้มันจุบ
อืมบ่ได้ออกไปใช่บ่ได้ไปใช่
จุบ
แต่ไปอยู่หันบ่ได้ไปใส่
ให้มันจุบที่อันคนเจ้าของน่ะซื้อมาทำงาน
อืม
แล้วจังสิปล่อยแล้วจังสิให้เงิน
ที่ได้เงินเดือน เก็บ
โอ
ไปปีหนึ่งสอง้ปีบ่ได้เงินเดือนจากเถื่อ ไผก็บ่ได้คบจากเถื่อมาคบแต่บ่าวแอผู้เดียวค่ะ
บ่แอบ้านหัวยาง
บ่าวแอของยางลูกนางทูลหั่นเด้เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นก็อยู่โรงงานอีนางอีนางกันแล้ว อยู่นั่นก็ไม่ได้เอาไปอยู่น้ำเพิ่นเลยก็ไปอยู่บ่ได้หึงไปได้เพิ่นก็มาบ้านว่าสิลงไปแล้วบ่ได้ลงไปเด้บ่าวแอไปก็ดี กระพากเสื้อให้แม่แม่ก็หอมเบิดคืน
โอ
หอมก้ลิ่นเพิ่นฮะ
เออๆๆ
เสื้อก็เสื้อเพิ่นนุ่งเลยดอกเสื้อผู้ชาย
เออ
แม่ก็ดีใจคงบ่ได้เห็นจักเทื่อลูกไปแล้วบ่ได้ยินข่าวบ่ได้ยินการ
ช่วงประมาณ สองสาม ปีเนาะ
อืมสองสิบปีบ่ได้ยินเสียง
สอง บัดนี้ก็หลังจากอันเพิ่นผู้แอนี่ฮู้ว่าฝากเสื้อมานำเพิ่น
อืมเพิ่นมาส่งตอนกลางคืนบุญภูบุญเท่าถึงมันมาส่ง
และ
อันแม่เฒ่าเพิ่นมาส่งแม่วัดแม่วัดเฮ้อเพียงแม่ใหญ่ตัวเองก็ดีใจจะบ่เคยคนมาเอิ้นกลางคืนแม่ยาจะเอิ้นข่อยมีเวียกยังบ่ใหญ่เออมีเวียกเลยอ่าหัวใจก็เต้นตึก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  นี่เชื่อลูกชายมึงเชื่อบักรุ่นภาคไหมว่าพะ มันแอมาว่าว่าแม่ก็มาออกจากทงยางกระดมบัดคืนจนบ่ได้นอน
อ๋อ
แล้วก็ให้เบอร์โทรพร้อม แล้วก็โทรนำๆเลยโทรเช้าโทรแลงเฒ่าแก่ก็ด่าบ่มีชื่อรุ่นในนี่มึงบ่มีดอกชื่อรุ่นตัวเลย
คล้ายๆปิดบังเนาะ
อืม
อันนี้ยังบ่ฮู้คำตอบเนาะพี่น้องเพิ่นว่า อันลูกเพิ่นไปเฮ็ดในโรงงานนั่น และก็เจ้าและพออันเอื้อยน้องเอื้อยของ
เบารุ่นเพิ่น
เอื้อยของบ่าวรุ่นนี่ก็คือลูกชายของเพิ่นนี้ บอกว่าอันหัวใจล้มเหลวตาย
เขาว่าคนงานคือกันว่าหัวใจล้มเหลวเฒ่าแก่เขาไม่ได้คบ
คือเฒ่าแก่ไปหาเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวแล้วเอาศพไปไว้อันเอาคนโตคนไปโรงพยาบาลเหรอไปเที่ยว
ไป โอ
จักสิตายจักสิยังหนา
้ โอ
แล้วไป้จักสาเหตุจักตายจักยังเอาไปไว้แล้วก็มาโลดเอาส่งไปแล้วก็มา
เฒ่าแก่ก็ฮู้ว่าลูกชายจะเป็น
ฮู้แล้วอันลูกคนอันงานเว้าก็ฮู้ หากจักตายจักหยัง
เอาไปแล้วแล้วเลย
เอาไปแล้วก็บ่ได้ไปจอบแล้วก็บ่ได้ไปรับศพรับเมนเลยแล้วก็บ่ได้นี่เลย มาโรงพยาบาลใดเฒ่าแก่อันเจเล็กอันบนลูกสาวอยู่นี่ โรงพยาบาลตำรวจว่ะ
บอกแค่นั้น
ว่าว่า บอกแค่นั้น หากไม่ได้ไปนำพาไป
เจ้าได้ยินข่าวว่าลูกเจ้าเสียนี่เห็นลูกชายเข้าฝันเขายังบ่
บ่ได้พันนะ
บ่ได้ฝันบ่
อืม คอยมาดูถูกพันเห็น
ปกติเขาว่าถ้าลูกเสียนี่ไม่ต้องมีแนวเหตุปรากฏการณ์อยู่ทางบ้านเขาจะว่านั่นนี่ได้
ลูกชาย อืม เขาก็จะแจกเขาแจกงานนะเขาก็ไม่ได้พันนะ
เอ้าเจ้าก็จุดแจ้ข่าวหาเลย
แจกแล้วเรียบร้อยแล้วได้
โอ้
เขาแจกเรียบร้อยโลด พอว่าตายแล้วเขาก็แจกเข้าโลด ได้ปีหนึ่งเขาก็แจกเข้า
โอ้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 
ลูก บ่ได้เงินบ่ได้คำพอกี่พระบาท
แต่ว่าแนวนี้เนาะพี่น้องว่าว่าลูกชายเพิ่นตาย แต่ว่าบ่เห็นศพ
อืม
เฒ่าแก่นะบ่ลูกชายเพิ่นไปเฮ็ดนะ บอกว่าส่ง
โรงพยาบาลตำรวจ
ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ พี่น้อง
เรื่อย
ลูกไม่เฒ่านี่คือว่าเอื้อยของคนที่เสียนี่ กับพาเฒ่าแก่อีกคนหนึ่งไปถามกะบ่ได้หน้าไว้หลังแม่นบ่
บ่บ่ได้คบเฒ่าแก่คบแต่คนงานคือกัน ว่าเฒ่าแก่ไปเที่ยวแล้วว่ะตายอีหลีบ่ว่ะเอาไปโรงพยาบาลตำรวจแต่คืนเนี่ย
อ๋อ เขาบ่เห็นฮอดศพบ่เห็นฮอดหยัง
บ่เห็นศพจักสิตายจักสิหยัง บ่เห็นเลย
โอ้ ถ้าว่าตายแท้ก็ต้อง ให้กระดูกเนาะ
ว่าจักไปวัดใดจักตายจักหยัง เราก็บ่เห็นเห็นข่าวเห็นการเลยก็แจ้ข่าวนำ
ทางพี่ก็แจ้เข้านำเลย
บ้านเฮาเขาทอดแต่เบาแอร์แหละครบแต่หันก็มีแต่คนบ่อนอื่นหนาแล้วก็บ่จัก
อ่าแม่เฒ่าอันชื่อพ่อชื่อแม่เพิ่นจังใดเนาะ
คือนี่นะ พ่อหันชลีเลยตายแล้วนะ
พ่อสาลี
อืม
คือผัวของเจ้าน่ะเสียแล้ว
เสียปีกายนี่
ฮะ
เสียปีกายได้ถาด
เสียปีกายเสียได้นานนี่บ่
เสียในตู้อันนี้แหละนี่
โอ้
ไม่มีในเฮือนมีเพียงดอกเสียในตู้อันนี้แหละ
เจ้าเจ้าเพราะว่าการตายนี่ ปกติก็ต้องให้คนมารับ
ชบ
ศพหรือว่าเป็นกระดูก
เขามีญาติไปถามอยู่เนาะ
หรือว่าอาจจะอาจจะแบบเขาเจ้าอำพรางบ่ยันแบบเอาคนงานมาบ่มีวัดมีเบอร์แล้วยันถูกตำรวจจับ
จักแล้วเฮาก็บ่จัก
แล้วก็ปิดบังหรือจังใดนี่แหละ
แต่กี้เฮาบ่มีบัตร แม่ก็อยู่ทุกๆสิ่งยากบ่ได้มีเฮือนอยู่เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ป่วงไปได้เฮือนให้แม่ก็บ่ได้ได้ฮอดเฮือน แม่ย่อเฮือนไว้ซำนี้แหละในบ้านจนบ่มีเฮือนสีมุงจนขายไปซื่อๆเฮือน
ช่วงเพิ่นไปตอนแรกบ่ ว่าสิไปหาเงินเฮ็ดเฮือน
หาเงินเฮ็ดเฮือนให้แม่ค่ะ
อ๋อเฮือนก็ส่ำนี้บ่
ทำนี่แหละ
ตอนเพิ่นอยู่ฮะแล้วก็สิไปหา
ทำนี่คือกันเลย ไปก็จ้อยเจ็ดเลยบ่ได้ยินข่าวยินการนี่ข้อผู้เดียวหั่นแหละขบก็ได้ป้าอยู่กับเอื้อยค่ะมื้อวันประหัสได้ปากเอื้อยว่าวันศุกร์เออไปขบกันมึงจะไปนั่งอยู่บนอื่นเด้อนั่งในทางเข้าสวนลุมโลดว่าเออว่ามึงบ่ต้องเที่ยวดอก มึงได้ไปใช่แหละบ่เคยมาห้วยขวางมึงบ่เคยมาบ่เอื้อยว่าบ่บ่เคยไป ไปแต่สวนลุมเพิ่นไปเฮาบ่จักบ่ทัน แต่มาอยู่นี่ไปสวนลุมมาใครมึงเคยไปสวนลุมหรือมึงท่ากูอยู่สวนลุมเอื้อยว่ากูสิไปขบมึงมึงจะไปเที่ยวเด้อเออว่า เว้ากันหา
เว้ากันแบบนัดกันกลางคืนนี่บ่
นัดอันกันคือมันนี่นี่นี่
อ๋อ
นัดกลางคืนว่าตาย นัดกันแต่เช้าๆนี่
ๆนัด นัดกันมื้อนี้เนาะแล้วมื้ออื่นว่าสิไปเที่ยวสวนลุมนัดกันเจอกันอยู่สวนลุม
อืม อืม ไป อืมบ่เคยไปใช่ ว่า
แล้วบัดนี้พัดตื่นแต่เช้ามา คนเฮ็ดงานกันโทรไปหาเอื้อย
อืมว่าตายแล้วว่า
ว่าตายแล้ว
อืมหาจักแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้
อ๋อ
อันเฒ่าแก่บ่เคยให้หับจักเทื่อมีแต่เฒ่าแก่หับ
อ๋อ
ด่าอีกเขาค่อยโทรค่อยเว้ามื้อสิได้คบกันหั่นเฒ่าแก่ให้หับค่อยเว้านำเว้าค่อยๆแล้วเขาเจ้าเว้านั่นแหละเออเออมีอยู่มีอยู่มาตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วมาอยู่นี่นั่งเข้าห้องน้ำว่ารอเด้อสิไปเอิ้นมาให้สิไปเรียกมาให้ไปแล้วก็ได้ยินเขาเสียงกึบกึกกึกกึกก็จะเว้าในโทรศัพท์ แล้วก็มาปากกันแล้วก็ให้เอื้อยชะน้องกัน
อ๋อ
ตะกี้สักบ่มีสัมผัสหน้าจอเนาะ นี่จะมือถือธรรมดาก็ให้
มีแต่เลขโทรโทรศัพท์
โทรให้ใช่เอื้อยโอ
ตอนนี้เอื้อยเอื้อยของเพิ่นน่ะอยู่ไทยบ่
้
มีผัวเป็นผัวมีครอบมีครัวแล้วเนาะ
อยู่ไทย ที่พ่อเป็นผัวกับบ่เป็นนั่นแหละผัวอยู่อุดร
อ๋อได้ผัวอุดร
อืม
อ๋อ
ก็บ่จักถืบจักเท้าหรอกคนโง่ๆหั่นนะ
บ่บ่ได้เรียนหนังสือ
เรียนนั่นแหละจนว่าฮอด อุดม
โอ
สอง้อสามอยู่บ้านเราจบจากบ้านเราหั่นแหละโง่หั่นนะ
แต่ก็คนบ่ค่อยฉลาดเนาะ
อืมบ่ฉลาดโทรศัพท์มันยังบ่เป็น
โอ
อัน้เอื้อยเดี๋ยวนี้ ก็เชิญแหละสัมผัสหน้าจอหน้าจอมือถือธรรมดามันยังบ่เป็นโทรอ่ะโอ้ยเขาจะโทรหาแม่ก็แม่ให้ผู้อื่นโทรให้
โอ้เดี๋ยวนี้หาได้
เออเบอร์โทรมันก็เอาใส่ธงมันไว้พับไว้คันที่โทรมันก็ให้หมู่เบิ่งเลยโทรหา
ตอนนี้หาได้
อืม
อ้าว
เอื้อยอะฮะ
คือจังว่าเรียนเรียนเป็นคือว่า
จักเลย มันก็จดใส่ธงมันไว้นี่ค่ะมันสิโทรมาหาแม่มันก็เอาออกให้หมู่เบิ่งอ่านโทร้มา
โอ
มันจำบ่ได้ได้
ปัจจุบันนี่มันมีเฟซมี ไลน์ แล้วโทรทั้งเฟซทั้ง ไลน์ เฮ็ดหน้าบ่ได้โทรบ่
คันให้หมู่โทรให้ผู้หมู่โทรให้ติดแล้วมันจังเว้านำ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าโทรผิดโทรไลน์ก็ดี
มีหยังก็ไม่เท่าเรียนจบอุดมอุดมคือบ่หยัง
อชามตะกี้เพิ่นว่า มชามเลยเนาะมชาม
มสามบ่อุดมนะ
ตะกี้มได้เพิ่นห้องมหนึ่งมสองมสามอุดมผู้
เพราะว่าบ่พรเกิดรุ่นหลังนะบ่ฮู้พอตะกี้เขาจะเอิ้นอุดมเนาะ
จบปห้าก็ไปอุดมเลยนี่ก็มชามมสี่แล้วเดี๋ยวนี้ก็นี่มสองมสามคู่มือนี่
แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เอิ้นได้อุดม <laughs> โอ้อุดมเนาะ
เขาบ่ได้เอิ้นอุดมแต่ตะกี้อุดมได้ อืออุดมออสองอสามเขาเว้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็มชองมชามตะกี้หันจบปห้ากะเพิ่นไปเรียนหลัด
นี่เขาเอิ้น
ครูก็ได้ไปเรียนชั้นต้นครูก็ได้
เจ้าเจ้า
อันนี้เขาก็ไปเรียนอัน อุดมอีกอยู่บ้านเหล่าไปกินนอนอยู่ผู้
ยังเขาจะเปลี่ยนชื่อไม่เท่า คือประถมมัธยมเดี๋ยวนี้ยังยังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นมัธยมแม่นแหละ
อืมอืมอืมเออ เออเป็นมัธยมมชองมชามเดี๋ยวนี้ตะกี้อ๋อ
<laughs>
คนว่าเดี๋ยวนี้เขาหัวควันอ๋อเนาะ คนประทันสมัย
ตอนนี้แม่ทั้งแม่เฒ่าก็คิดฮอดอยู่บ่
ขึ้นฮอดนั่นแหละ
ลูกชายเป็นคนที่สอง คือแม่เฒ่านี่ไม่รู้จะคนทั้งเบิด
เช้า
ฮะ
เช้าคน
สาวคน
อืมตายสิบยังสิบ
ปาดโต
จนบกุ้มลูก อ่ะเช้าอะไรได้ทำให้ก็ทำโลด
บ่พรพังบ่ผิดนะพี่น้องสาวคน
อืม
คนในบ้านนี่ฮู้เบิด
หูหมดเช้าคนนี่รู้จักหมด
ปอ
คงบ่ได้มียาตะกี้บ่ได้มียาคุมยาขินกินจนว่าเช้าชุดเอง นะ
ปอ
ถามมันหุ่นยัง <laughs> แล้วก็ไปอยู่หุ่นยังตอนได้ปี
บ่พรก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นมีลูกสาวคนเนาะพี่น้อง
ป้า เช้า
ปกตินี่มีแต่สิบสอง สิบสามที่บ่พรเห็น
อืมเช้านะแม่ก็เจ็บหันเจ็บนี่เป็นเบาหวานก็เหมือนตาก็ไม่เห็นหู
เอ้า สาวคนนี่ไม่เท่าอัน เล็บ ยะห่างกันเท่าไรจังจังได้เนาะ
อะโคยท้ายปีหัวปีท้ายปีหัวปีได้คู่ปีคู่ปีบัดชุดละชุดโลด บ่แม่นว่าสิบาปีหนึ่งสองปีบ่ได้บ่า
ต่อกันเลย
อ๋อกันเลยผู้หนึ่งก็ใช้กระบุงผู้หนึ่งก็อุ้ม หาบมาเมื่อนากันดิผู้หนึ่งก็ชาซึบเข่าแต่งใส่กระบุงผู้น้อยผู้ชีใหญ่ผู้น้อยก็อุ้มใส่แอวนี่
อ๋อตัว
ถามโลดบ้านนี่เด้อ
โอ
ปาลีมุหันถามโลดเฮือนปาลีค่ะ
้ โอ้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 
เท่าเฮือนนี่แล้วก็ไปเฮ็ดนาอยู่บ้านหัวยางเท่าใดปีป้า
ผัวเจ้าเหรอบ่
อืม
ไผเอ้ยน้องหลายบ้านหัวยางนะ
จุปลีเขาปากกาเขาอีนอก
อ๋อคนใต้
อืม
ปาโตสาวคน
หัน หมู่เดียวกันกับ
และอัน
นางเจกเมียบ่จอนหันตัวเองค่ะ
ตอนนี้น่ะยังยังยังสิบคนบ่ไปเท่า
ยังสิ
ตายสิบ สาเหตุย้อนตายนี่เป็นหยังเนาะ
โอ้ยเฮาตะกี้กับประทันสมัยเป็นอัน พี่ช่างเป็นกระโตดพี่เจ้าว่าว่าเป็นอัน
เป็นผีกระโตด
บ่เป็นพี่ช้างก็แม่ก็ลืมแล้วแม่ก็ จำบ่ได้อันขี่ปลอดปอดแปดขี
ขี้เจ็บท้องหรือบ่
่ สิบเก้าปีสิบปีอืม ปีนะฮะนะมันอยากเป็นระบาดอันนี้
โอ้
ตายเป็นอัน
โรคห่าบ่แม่เฒ่า
อันผู้หนึ่งก็บ่ได้ไข้บ่ได้ไข้ก็กลางคืนก็ไปเชลอไปซื่อๆปีนะ ลายได้ลูกแม่ตาย
อ๋อ
อายุสิบปีก็มีแปดปีเก้าปีมี
เอาขออนุญาตถามแม่เฒ่าอันอันคนที่เสียสิบคนน่ะแต่ละแต่ละคนน่ะจักปีหาจักปี
สิบปีก็มีแปดปีก็มีห้าปีก็มีกะหันก็ปีหนึ่งช่องเดือนก็มี
อ๋อตัว
ได้ บ่แม่นคิดน้อยๆแน่ๆได้
แล้วลูกเสียไปสิทั้งแม่เฒ่านี่รับ ทำใจแบบใดนอกจากอยู่มาทุกวันนี้
จักแลจักเป็นเป็นอะไรลงลงลืมลืมลืมหันลืม
กับแบบลูกคือลูกเสียนี่ก็คือก็คือเสียใจแฮงเนาะ
อืมทำตายไปครึ่งหนึ่งได้
ปอตัว
ลูกเสียเลยทำตายไปครึ่งหนึ่งเอา มันเสียหลายเลยไป
เสียหลายอหลี
อืมเป็นทองบิดเป็นทองบิด
โอ้ท้องบิด
กิน ทองบิดนะเป็นทองบิดกินยังกับเช้ากินกกล้วยเอาเอาตัดกกล้วยทีนี้เลยคุดช่างหันเอามากินกับเช้าพ่อก็เป็นเป็นประชามคนปีนั้นตายคนหนึ่ง ปีนะฮะผู้ใหญ่ตาย เป็นทองบิด โรคทองบิดตะกี้เขาผัดขับแคบเดี๋ยวเนาะบ่ได้มีอัน ไปโรงหมอก็มีดอกโรงหมอจะบ่มีเงินไปเด้แล้วก็บ่มีรถบ่มีราง
ตะกี้ของหมอก็ไกลบ่มีรถเนาะ
บ่มีรถบ่มีรางไป ก็บ่ได้ไปคันแม่นคู่มือก็สิบ่ตายดอกทองบิดนะ เป็นไปแล้วหลายคนแหละบ่คุ้มว่าผู้นั้นผู้นี้ผ้าห่มแพรปกเขาก็บ่ได้มี
โอ
ว่าได้ใดตะกี้ชาติก็ชาติเหียนลมพัดวึบวึบวึบคอยนอนนาตั้งสามสิบปลายปีแล้วนี่
้
แต่ลูกคนยังบ่ทันได้ตายผู้คนนอนนานี่เบิ่งดู
นอนประจำตลอด
นอนประจำตลอดหมู่บ่ได้นอนบ้านเมืองมันนอนคอยนอนอยู่กระท่อมกระแท่มมาที่แล้วนี่ คอยบ่ได้มีเหือน
อ๋อ
คอยนอนอยู่ทุ่งนา
อืม
ถามโลดปาลีหมู่หัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อว่างๆข้อยสิไปถามเพิ่นปาลีเนาะ
ปาลีปากกา
<laughs> สิไปสอบถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ้ยน้องสิเจ้าล่ะว่า
อืม
อ๋ออ๋อ
ไอ้น้องอะไรก็ถูกถูกแท้
และอัน เจ้านอนตลอดกระท่อมมานี่
นอนเพแล้วก็เฮ็ดไม้เพแล้วก็เฮ็ดไม้กระท่อมนี่
แล้วเวลาฝนตกบ่พระบ่นี่นะ
อาจจะพาบ่พาคนมานอนไปจังซี่ล่ะ พาก็กระปก
ปบ
อืม
เขาบ่พากันลงมานอน
นอน
บ่ย้านบ่
อืมข่อยบ่ย้านข่อยมัน
คือบ่ได้มีแนวขังคือโล่งพุ
บ่ข่อยตายหลายแล้วข่อยบ่อยากย้าน แล้วข่อยก็ตายเบิดเลยหัวใจเขาก็บ่ได้ย้านได้
อ๋อ บ่ได้ย้านเนาะ
ข่อยตายหลายคนข่อยบ่ย้านตะกี้ข่อยย้านนี่ข่อยบ่ย้านตะกี้ก็นอนอยู่ผู้กกจำโฮงใหญ่ผู้ย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมามาทางจอกแจก อันพ่อไปเหตุการณ์ตะกี้ ขึ้นตะเกียวเข้าแล้วเพิ่นไปอันรับจ้างทางบ้านน้องบ่ถาบ่เทิงไปเลยไม้สะกบข่อยก็เอาลูกข่อยไปนอนป่าค่ำแล้วข่อยเอาเขาไปนอนควายตัวเดียวข่อยก็อัดมากระโหลงกระเลงข่อยก็นอน
อ๋อ
เอาเพื่องเขาไปปูมาเช่าแจ้งข่อยก็ออก
โอ
คนบ่ได้เคยนอ้นนาตะกี้ข่อยย้านไอ้ ตะกี้หาย้านก็ตะกุตะบีก็คือนับหัวพุ่นน่ะโอ้โหย้านบ่เคยเห็นดอกย้านว่ะ บัดนี้บ่ย่าน
นี่บ่ย้านเลยเนาะ
ลูกตายหลายบ่ย่าน เป็นนักยา
แต่ก่อนนี่ก่อนก่อนบ้านดงกันครูเกิดนี่คือเจ้าบ่มีไผกล้านอนนาเลย
อืมเฮาตะกี้น่ะบ่มีคนนอนการก็หลายเนาะ ค่อยนอน
อ๋อแสดงว่าเพิ่นก็ใจเด็ดพอแล้วเนาะพี่น้อง
ค่อยนอนได้ไผที่นอนตะกี้เพิ่นเอาเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดก็ไปโรงหมอเจ็บก็ไปโรงหมอก็เจ็ดโมงผู้เพิ่นให้ไปตะกี้ ไปชงเข่าก็ดี ไปชงเขาหมอ
และอัน น้าไม่เท่านี่ลายบ่
บ่นาช่องให้นี่ตะกี้ก็ไล่แล้วปั่นให้เอื้อยให้น้องเพิ่นเอื้อยน้องเพิ่นหลายเด้สี่ห้าคนก็ปั่นผู้น้อยแม่อึดข้าวอยู่กูปี นาช่องให้นี่เด้หลายหยัง หันกับของมู
และแต่ละปีได้จะเข้าจักกระสอบ
อ่าปีได้ก็สี่สิบ
อ๋อ
พระลูกพระไหล
และ และปัจจุบันนี่อยู่อยู่โฮมกับแถวนี้น่ะจักคนทั้งหมด
นั่งอยู่เด้อ หนึ่งตูบสองตูบสามตูบสี่ตูบ ยังอันอยู่แปดแหละ
อยู่แปดคน
เอา ผู้หนึ่งกับมือเฮือนพัวผู้หนึ่งก็ไปเฮือนเมียผู้หนึ่งชองก็ไปเฮือนเมียสามคนแล้วไปเฮือนเมียค่ะ ยังเจ็ดเนาะ
ยังเจ็ดก็คือมีครอบครัวบ่แล้วบ่นี่
ตั้งแต่ก็เป็นมห้างบ่ได้มีลูกหนึ่ง
อ๋อ
บ่ได้มีใครเป็นมีผัวดอกบ่มีครอบมีครัวดอกอยู่นะแม่
บ่มีเลย แล้วเป็นหยังคือยังบ่ทันมีเนาะ
อ่ามันบ่มีเฮาถูกเฮายากเขาจะเอาเฮา หากินเช้าค่ำเขาจะเอาเจ้าบ่เขาเอาคู่มือเขาเอาคนมีหน้ามีตามีชื่อได้
บ่เกี่ยวได้ไหมเท่าถ้าว่าคนมักฮักกันนี่จะทุกข์ไปได้กะ ไอ้ตามตามมุมมองของบ่าวพรนะ แต่ว่าจังได๋บางคนหั่นบ่าวพรคิดว่าร้อยคนมีดอก สองสาม คนนะที่คิดแบบเลือกฐานะ อ๋อก็คืออันลูกสาวลูกชายก็อยู่กระท่อมไปกระท่อมมันเนาะ
ทำไมลูกเจ้าก็อยู่กับพ่อลูกเจ้า
<laughs> อันนั้นกระท่อมลูกสาวน่ะบ่
อืมอืม พ่อลูกเจ้า
อันนี้ลูกชายเนาะ
ชายอันผู้นึง
ผู้นั้นได้ซะผู้อยู่พุ่น
ผู้นั้นก็อยู่กับอันท่อมนึงค่ะผู้นั้นพวกกินอยู่ถึง
อ๋อ
ท่อมไปกับท่อมมันไม่ได้นอนนำกันได้
มามื้อนี้ก็สิมาประกาศตามหาไอ้เพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อว่าลูกเพิ่นยังยังเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ชัดเจนว่า
มันมีสิ ตายหรือยังบ่
ตายหรือยังหั่นนะ
บ่มีใครไป
ตอนแรกนะแบบนี้เนาะตอนแรกนะเพิ่นโทร เอื้อยเอื้อยของคนที่ว่าตายนี่โทรหาว่านัดกันไปลิ้นสวนลุมเนาะคือสมมุติว่านัดกันมื้อนี้ปั๊บมื้ออื่นตอน
กลางคืนตอนแรง
ตอนแรกเพิ่นว่าหมู่โทรมาเพิ่นว่าตายแล้วว่าหัวใจล้มเหลว
แต่ว่า หัวใจลมเหลว บ่เห็นขาบ
หัดบ่เห็นศพ แล้วก็ แล้วก็อันเอื้อยคนคนที่ตายนี่ ก็ได้ เอาเฒ่าแก่มามาถามว่า
ไปหา
ส่งศพไปทางใด แต่ทางเฒ่าแก่บ่น้องเฮ็ดหรือว่าคนที่ตายเฮ็ดบอกว่าไปโรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจ
แต่บ่เห็นว่าศพ
บ่เห็น
นี่นะมันมันมันเกี่ยวข้องตัวนี้เนาะพี่น้องว่าจักตายจักหยังนี่นะ
นี่แหละ จากยังขนาดสนใจอันนี้
เอาละไม่เท่าจังได้ก็สู้ๆเนาะ
สู้ปะนี่แหละ
<laughs> จังได้ก็
ก็ตายครึ่งหนึ่งแล้วแม่ก็ตายครึ่งหนึ่งพอแห้งเลยคำนี้
แม่นนะพี่น้องเพราะว่าคนที่เสียลูกนี่ไปนี่อาจจะหรือว่าเสียสามีไปนี่คือแบบบ่ได้มีตัวตนเลยได้
บ่ได้บ่คิดหยังเบิด
บ่บ่คือตอนเฮาอยู่ที่เฮาอยู่อยู่ครบหน้าความหน้าความตากัน
หอบ อันหอบข้าวเออ พร้อมหน้าคนตายเลย
แต่นี่คือแบบ
ย่าน
สลายหมดเลย
อันนี้บ่
อยู่ตัวโตคนเดียวเนาะ ป้าเนาะพี่น้อง และอันคนที่บวชเป็นครูบาได้วัดได้ครับลูกบ่นะครับ
ลูกได้อันก็ดี
ลูกคนที่เท่าไหร่นะ
คนที่สี่ที่ห้าได้ค่ะ
อ๋อก็คืออันนี้เนาะพี่น้องมื้อนั้นนะ
เพิ่นก็
ครูบาลูกชายของเพิ่นนี่แหละไปบวชอยู่วัดแล้วเพิ่นไปหาบ่พรมาบ่พรมาตามหาอ้ายข่อยแน่เพราะอ้ายข่อยไปตั้งแต่ยังน้อย
อืมแต่
ตั้งแต่จำความบ่ได้ได้ยิน
แต่ทำบัตรอันนี้แหละ
<laughs> ได้ได้ทราบว่าตายแต่เพิ่นก็บ่แน่ใจบ่เห็นศพก็เลยให้บ่พรมาประกาศตามหาเนาะ
อืม
เอาละไม่เท่าบัดนี้บ่พรขอตัวลำลาเมื่อเลยเด้อพี่เด้อ
อืมโชคดีลูกโชคดี
กาสิสอดประกาศตามหาให้เห็นบ่เห็นก็บ่ฮู้เนาะก็ประกาศไป
อืมไม่ได้ไป อืม
เนาะ แต่เลี้ยงควายบ่อยู่นา
แม่ทุกข์นะ อืมเรื่องไปสิแล้วทุกข์นะ
ควายจักโตนะ
ตอนโตมาลูก ไปจังสิแล้วลูกก็ประกอบเป็นคนทุกข์ยากอยู่ไป เฮาบ่ได้เข้าอยู่บ้านนำหมู่นะ เฮาบ่มี
แล้วลูกคือว่ามีแต่ผู้ใหญ่ๆคือบ่ไปส่งไปหาทำงานทำการ
โอ้โหอยู่ไปก็
ลูกสาวเด้ค่ะ
ลูกสาวก็แต่ลูกโควิดนี่มาแล้วก็บ่ได้ไป ผู้หนึ่งยังอยู่กรุงเทพผู้อันผู้เอื้อยกก
แล้วผู้ใดจะนั่งอยู่นั่น
นี่ก็คือที่สองที่สามอันนี้ก็ลูกคือกันเลยเขาแต่
ผู้หญิงคนนั้นนะ ป้าผัว
ผัวป่า ผัว ก็อยู่แหละอยู่ซื่อๆไปนี่แหละอยู่จังซี่แหละ อยู่ก็
ลูกเพิ่นก็หลายเนาะพี่น้องสองสามคน
หลายแหละ
แต่ว่าเพิ่นว่าโควิดเข้ามาบ่มีการบ่มีงานว่างงานหลาย
ตกงานหลายแล้วก็บ่ได้ไปนะมาค่ะ
ถ้าโควิดเบิดก็ให้เขาจะไปหาบ่
ไปแหละคันมีเงินไป คันมีเงินจ้างรถก็ไป
บ่มีก็รับได้ไม่เท่าเอ้ย
นั่น
เพราะว่าเราไปหางานหาการนี่มันดีกว่าได้
อืม
เพราะว่าเฮาเฮานั่งอยู่ซื่อๆ เฮาบ่เฮ็ดการงานมันเสียเวลาเฮา
เสียแล้วเรื่องบ้านการเมืองเฮาก็มัน
เสียเวลาเฮาแล้วเฮาอายุเฮาก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นเด้เฮาต้องเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวนะ ต้องไปหาทำงาน
สบายดีลูกให้โชคให้มานเนี่ยอยู่ดีไม่แหง
<laughs> เจ้าเจ้า